สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพาเพลิน official นะครับผมวันนี้อยู่กับสายฟ้าศิลาศิลป์เมฆชัยวัฒน์และกับบ้านน้อยศิลานันท์นะครับ
นิสานันท์โอ้ยเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนนามสกุลให้ทุกหม่อง
เอียงเกาะ
นิสานั่น วาศิลานั่น
ศิรานันท์
วันนี้เราจะพากันเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมว่าสิไปไซกันก่อนครับพี่บาน
มื้อนี้เขาสิไปชมประเพณีงานแห่เทียนค่ะ พี่น้องค่ะอยู่อุบลนะคะ
เป็นนักเรียนว่ะ
จะไปเที่ยวที่วัดปากโดม
โอ้ยอย่าว่าเที่ยวเถอะว่าศึกษาดูงานซะ
เออ
เออ
พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก่อนก็เป็นขับรถวินวินหมู
ฮะ
ก็เป็นขับรถสีวินวินเนี่ย
ว่าขับบ่ล่ะเจ้าสิได้วินกว่าเก่า
ขับเองวินเองมุเจ้าเคยเห็นบ่
เจ้าคือบ่ไปขี่ซิ่งซ่า
เป็นหยัง
สิได้เศร้าวิน
เอาพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ไปที่อันเที่ยว การเที่ยวงานแห่เที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานั่นเองนะคะ กับคอมเมนต์มาบอกเนี่ยว่า มีหมองไหนที่
เป็นตะไป
เออว่าพี่น้องไปประทับใจอีหยังเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันแน่
ประทับใจให้พี่น้องที่เพิ่นอยากไปแมันบ่ให้พี่น้องเพิ่นเข้ามาเห็นแล้วบัดนี้ ให้เพิ่นอันคันเพิ่นสิไปแบบบ่มีจุดหมายสิให้เพิ่นได้ฮู้ว่าเออหมองนี้มันเป็นตาเที่ยวเป็นตาไปจังซี่นะพี่น้อง
ใช่ต่างแหลกเปลี่ยนความรู้ต่างความคิดต่างมุมมอง
แม่นอันผู้สิไปนี่ก็บ่ได้ฮู้สถานที่ดีปานใดดอก
อืม
ก็ไปต่างบางหมองก็ฮู้จักบางหมองก็บ่ฮู้จักคือกัน
จ้า
ก็อยากไปเบิ่งไปเห็นเนาะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแม่นบ่ครับเพราะว่าภาคอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฮักกันแพงกันเหมือนเฮาก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับผมก็สิได้ไปไหว้พระอยู่วัดหยังเกาะพี่บ้านโอเค
เราจะไปวัดปากโดมแล้วก็จะขยับเข้ามาในเมืองหน่อยก็จะเป็นวัดพระเจ้าใหญ่อินแปงนะพี่น้อง
ครับ
อันละกะสีมาชมแสงสีเสียงในงานแห่เทียนกรุบกริบกรุบกริบซื้อของกินแพงๆสัก20 บาทประมาณนี้
มาซื้อหน่อยแท้มันแพงอยู่บ่20 บาท
ว่าถึงเลข
โอ้บ่ถึกเลย
ถ้าถึงเลขก็สิกิน
มันสิถูกอยู่
เอาเบาไว้
แม่นบ่ครับพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผมคันไปฮอดแล้วได้อพี่น้องเด้อไปพอกันอยู่เพิ่นก็แล้วกันครับ
จ้าตอนนี้มุกข่อยวิ่นรถ
พี่น้องเอ้ยจังไหนจังสีฮอดไหนจะฝนตกบาดเนี่ย
ฝนตกพี่น้องจังไหนมาหอดฝนจะกินตก ตก ใจคนสวยค่ะแท้
อุตส่าห์ตั้งใจมากเนาะ
อุตส่าห์ตั้งใจมากจะเป็น
ฝนกะตกพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วอีกอึดใจเดียว ใกล้สิฮอดหม้องเที่ยว
นี่ข้ามสะพานไปนี่ก็แม่น
ลำโดมใหญ่
อุ้ยเศร้าแล้วพี่น้องเศร้าแต่บางนี่บอกพูดถึงโตคือแห้งกว่าเก่า
แน่ หม้องฝนแห้งๆอำเภอพิบูลมังสาหารวัดภูเขาแก้วบ่
วัดปากโดม
วัดปากโดม
นี่
เออ บ่แม่นวัดภูเขาแก้ว
หาหมองเดียวกันสูยใช่บุ
เดี๋ยวหาหม้องเลี้ยวก่อนพี่น้อง ฝนก็จะแม่นเป็นใจคัก เพิ่นมาต้อนรับแล้ว
นี่ดีมันเป็นเพิ่นเป็นวัดปูพญานาคเพิ่นก็เลย โปรยน้ำมนต์ให้เนี่ยจักหน่อยมาโกงคักโกงแน่แท้น้อผู้ขาก็ได้
กรวดน้ำมนต์ให้ <laughs>
นั่นเห็นบ่
10 กิโลบ่
แม่น ไปฮอดหันว่าดีฝนก็เบิดขี้ฟ้าก้อนนี่ก็สิ ขี้ฟ้าก้อนนี่ก็สิขึ้นว่าสิยับง่ายอยู่ดอกขึ้นว่าพี่น้อง
มันสิย้ายไปไส
ง่ายไปพุ่นแล้ว ทางใดบ่รู้ ถามไปที่เห็นมันค่าบัด
<laughs> ถามจนตันพู้นล่ะ
ตันค่าคนนี้ก็ทำแม่นี่แล้ว
<laughs> มันสิตันบ่ล่ะถ้ำแม่น่ะ
นะ เหยียบน้ำใส่เงินเขาเขาจะสู
โอ้ เราบ่เหยียบใส่เรือนดอกเราเหยียบทางมันหากโค้งไปซื่อ
ลบแล้วพ่อใหญ่
หลงฮอดแม่ใหญ่พู้นล่ะ
นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องทางไปสวรรค์มันโหกทางไปนรกมันแปลน
เออข้อยไปนรกดอกคัน <laughs> มันจั่งแปลนเนาะ
อันพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง
เออเว้ามา
อันสิเว้าเรื่องอัน
อันใด
เจ้าที่อ่ำ
เออ
ไปถ่าย MV
เออ
ไปถ่าย MV เพลงอัน นี่ล่ะฟ้อนบายน้ำตานี่ล่ะ
ถ่าย AV
MV AV เนี่ยหนังโป๊
เออเออ
รุ่นเรื่อยในถ่ายบ่ได้ดอกเขาบ่อยากเขาขี้เดียจ
MV เด้เป็นหนังก้อย โป้ก้อยเด้ <laughs>
ว่าก่อน
เออเอา ว่าแบบดัดจริตแรง
เห็นไหมฝนมันหยุดแล้ว
เออฝนหยุดแล้ว
ไปถ่ายด้วยความที่แบบว่าฟ้าวฟังยังใหญ่ ย่านแสง อีเตอร์เวนนี่ความสว่างนี่เบิดคือเฮาบ่มีไฟสำรอง
ตะเว็นคือพระอาทิตย์
แม่นบ่แตกก็ได้หม้องนี้พี่น้องเพิ่นฮู้อยู่
เออเอาอย่าเพิ่นบ่รู้
<laughs> อีเมียมันฟังเฮาบ่นั่น อัน ก็เลยฟ้าวถ่ายไปฮอดถอดชุดบ่ลืมบึ้มบั้ม ใส่ชุดเข้าอยู่ข้างพระธาตุนั่นล่ะพี่น้องด้วยความที่เฮาก็บ่ได้สักการะบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นก่อนแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ก็เลยถ่ายทำแล้วถ่ายเสร็จกลับบ้านเมื่อไปเมื่อมัน
จ้ะ
เป็นง่วงนอนเป็นเมื่อยมีแต่อยากนอนแหมพี่น้อง อันเด็กน้อยสองคนนี่เขาก็นอนคือกันแต่ว่าเขาหันบ่เป็น
บ่ฝันอิหยังเลย
บัดนี้ ฝันแหมนี่ ผู้เจ้าของอัน MV นี่ล่ะฝันเองบาด เป็นคือผีอำนี่แหมพี่น้อง แนมขึ้นไปเทิงฟ้านี่ ก้อนเมฆดำดำคือจั่งอิหยังนี่ แล้วท้องฟ้านี่เป็นสีแดงอมส้ม ความรู้สึกตอนนั้นเฮ็ดให้ย้าน แล้วความรู้สึกภาพนั้นคืออยู่พระธาตุเลยน่ะนะ อยู่พระธาตุหม้องนั้นเลย แล้วเฮ็ดให้ย้าน อันนี้รอบแรกก็เลยรู้สึกโตขึ้นมาตอนตี 2ปวดหัวบักคัก บัดนี้นอนลงอีก นอนลงอีกก็เป็นอีก เหตุการณ์เดิม เจ้าว่ามันบังเอิญบ่ เหตุการณ์เดิม แล้วบัดทีนี้ เป็นอีก รอบสองนี่มีพระสงฆ์องค์เขาเจ้านี่ล่ะย่างอยู่ในหั้น แล้วบัดนี้เป็นอีกมันบ่ไหวแล้วคือมันย้านเทิงไห้เดะในฝันนั่นก็เลยบอกเพิ่นว่า อันคันลูกหลานเฮ็ดผิดหรือล่วงเกิน เดี๋ยวมื้ออื่นลูกสิไปขอขมาเด้อองค์พระธาตุยาคูก็เลยว่าจั่งซี้ในฝันนั่น
อืม
ได้บอกไปปานนั้นเลยเด้อพี่น้อง จั่งจางออกจางออก จั่งเซา ในคืนนั้นรู้สึกย้านอยู่เบิดคืนเลย แจ้งขึ้นมาก็เลยฟ้าวจับโทรศัพท์โทรหา อัน คุณพี่นายห้างกับคุณพี่ ผู้จัดการผู้ดูแลความสวยความงาม เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง บัดทีนี้ข้อยก็เลยกลับไปผู้เดียวกลับไปเจดีย์น่ะ กลับไปอ่อนลาบคาบหญ้าเพิ่นซะแล้วพี่น้องเอ้ย หรือเป็นนำข้อยไปถอดเสื้อถอดผ้าอยู่หั้นบ่จัก ด้วยความที่ว่าเราบ่รู้เนาะนี่ล่ะเพิ่นว่าไปสถานที่แปลกๆนี่ให้รู้จัก บอกรู้จักเล่าให้รู้จักครอบจักหยังซั้นเดะ เอ้าบ่เว้าเลยติ
<laughs> เอาข้อยก็ฟังเจ้าเนาะ
เออ
ว่าสิว่าอิหยัง
แปลกแปลกตั้งแต่เกิดมานี่ วัดนี่เพิ่งเคยไปเทื่อแรก เป็นคนกาฬสินธุ์ก็จริง แต่ พระธาตุยาคูนี่เคยไปเทื่อแรก ไปโดยความที่บ่ค่อยอันนี้ปานใดนั่นล่ะ บ่ค่อย แรกๆก็บ่ค่อยศรัทธาปานใดก็บ่รู้ว่ามีเพิ่นมีอิหยังในหั้นเนาะเว้าตามความเชื่อเราแต่บัดนี้เชื่อแล้วเชื่อเบิดใจแล้วว่ามีอีหลี โอ้ๆๆเอาคักอยู่
ฝันอยู่ผู้เดียวเนาะ คนอื่นไปนำบ่ฝันพ้อคน
เป็น สองเทื่อพร้อมเดะเหตุการณ์เก่านี่ แสดงว่าบ่แล้วนะ
แต่ก็สิว่ามึงบ่เชื่อกูมึงก็ต้องมาหากูอีกจั่งซี้ล่ะ
เป็นความรู้สึกย้าน นั่นนะซั้นเดะเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ บัดนี้ก็ไปบอกเพิ่นแล้วล่ะบัดนี้เพิ่นก็สิให้อยู่ดีมีแรง
อืม
โชคหมานถูกเลขผลงานเพลงก็ดังเออขอเพิ่นอยู่ผลงานเพลงให้ยอดทะลุสายัณห์แหน่เด้อซั้นดอก
อิหยังสายัณห์
ทะลุเป้า
โอ้ เออ <laughs> ได้อยู่ดอก
เออ ได้บ่
เออ มุกกันได้อยู่ บ่แม่นเพลงเลยได้
บ่ เออ
อันนี้เฮาเดินทางต่อพี่น้อง อีกประมาณ 4 โล 5 โล เฮาก็จะฮอดแล้วนะครับ
ขึ้นจ้ะ
ฮะ
ขึ้นจ้ะ
ข่อยอันนี้ซื่อๆ เห็นป้ายมันหันสีน้องแต่ปากทาง มันก็ต้องลดลงเรื่อยๆ ตัว มันยิ่งไปยิ่งฮอด เนี่ย บัดสิฮอดฝนมาตกลงอีกแล้วพี่น้อง
ฝนมันมาเป็นกลุ่ม
เออ มันเป็นกลุ่ม
นี่รถนี่ก็เอามาจากวัดนี่
วัดป่าปากโดม ก็ใกล้สิถึงเป้าหมายแล้วพี่น้อง
เป้าสะ
ฮะ
สายัณหมาย
สัญญา <laughs> เออ อันใดก็ดีเบิดนั่นล่ะ เออ ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้อง ฝนคงฟ้ากับฝนกันรอเฮาแล้ว
อันนี้คือจุดแรก
แม่น นี่คือจุดแรก
จุดแรก
คือสิพาพี่น้องนี่ไปหลายหม่องอยู่เด้ครับพี่น้อง
แม่น สิตัด เดี๋ยวสิให้เฮ็ดให้ลงเป็น EP EP ไปเนาะ
แม่น
หรือสิเป็นคลิปเดียว
ก็แล้วแต่อันผู้ตัดต่อนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นจังใดเนาะพี่น้อง
จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งแน่ก็แล้วกัน
แม่นครับ ช่องยูทูบพาเพลิน Official นะครับผม กับพาเพลินพาเลาะเนาะ พาเพลินพาเลาะ แม่น พาเพลินพาเลาะเด้ ช่องเดียวนั่นล่ะ แต่เป็นรายการนะพี่น้องเนาะ
เป็น
อันนี้เป็นรายการพาพี่น้องเที่ยว พาพี่น้องเลาะไปสละ
เออ
สิได้พบพ้อกันหลาย EP อยู่พี่น้อง ต่อจากนี้ไป เพราะว่าจะเริ่มทำยูทูบแบบ 100% แล้วนะครับผม จะบ่มีคลิปคนอื่นมาปะปนแล้ว จะมีแต่คลิปสามพนอนี่ สี่พนอนั่นจังซี่นะพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องพ้อกันอยู่ในวัดกันแล้วกันครับ ถึงแล้วทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าวัดป่าปากโดมนะครับ ทางกะสิขรุขระจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่กะสัญจรง่ายอยู่ บ่ถึงกับลำบากนะครับ แต่กะสิเป็นหลุมเป็นบ่อแหน่จักหน่อย แต่ก็พอมาอยู่พี่น้อง ร่มรื่นดีนะครับ
ย่างเบิ่งแล้วบ่
บ่ <laughs> คือสิฮู้ว่าล่มติ
คือสิฮู้ว่ารื่น
<laughs> ฝนตกๆ นี่ข้อยย้านลื่นอยู่
โอ้ ไสลื่น
คนหลาย
บ่ ลื่นล้มนี่แหละ ป๊าดพี่น้อง
มันเป็นวัดดังนี่
รถเต็มวัดเลย วัดป่าปากโดม โอ้ สะออนบารมีเพิ่นพี่น้อง
จอดใส่นอกบ้านนางเอก
สาวบ้าน ตอนนี้เฮาก็หาหม่องจอดรถก่อนพี่น้อง เฮาฮอดแล้ว
วัดเต็มอัดยัด ก็บ่เว้นให้กูแน่นอนนี่เนาะ จอดใส่นอกพี่น้อง
ไปจอดกุฏิหลวงพ่อ
สิบ่ได้ไปจอด อยู่กับไสพุ่นติ
โอ้ จอดยังไกลแท้ ก็ย่างมาบ่พี่
เด้ เพิ่นให้มาปู เอ้า จอดรถดับเครื่องยนต์ กูว่าแม่นว่าห้ามจอด
มันก็ต้องดับอยู่แล้ว
ได้ โอ้ย แต่ว่าอย่าหลง ฝากไว้แบบว่า นี่เรามาฮอดวัดกันแล้วพี่น้องมาสักการะนะครับผม
แม่นค่ะ จุดแรก
มาไหว้
จุดแรกเนาะเราก็สิมา
ครับ
กราบไหว้องค์ปู่เพิ่นซะก่อนแล้วเราก็จั่งสิย่างเยี่ยมชมบรรยากาศในวัด
แม่นครับขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตไหว้ปู่ก่อนนะ
พี่น้องบัดนี้ก็สิพาย่างชมเยี่ยมชมอุโมงค์บาดาลซั้นเดะเดี๋ยวนี้นั่นน่ะไปคันพร้อมแล้วเราก็ไปเลย
ครับ วัด ไปเราพร้อม มาครับพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นองค์ปู่องค์ย่านะคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นองค์ย่าเกศปทุมแล้วก็ สีขาวนี่สิเป็นย่าเกศปทุมสี กรมน่ะสิเป็นปู่ธนมนต์
ครับ
แห่งลำน้ำมูลลำน้ำโดมแห่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากไปอยากมาบรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง ร่มรื่นมาก
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่ทันมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ศึกษาดูงานก็สามารถมาได้นะครับพี่น้อง
แม่น แม่นพี่น้อง อันนี้ ตรงนี้ก็สิเป็นปากถ้ำปากถ้ำจำลองปากถ้ำจำลองที่จะลงไปสู่เมืองบาดาลที่สองปู่กับย่าเพิ่นได้เสด็จขึ้นมา หาเมืองมนุษย์เราเดี๋ยวเป็นจั่งใดสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ มาพี่น้องตามมาครับผม อืม นี่คือหม้องปู่กับย่าเพิ่นขึ้นมาแม่นบ่
เป็นหลืบ แม่น
เขาก็เลยเอาปูนมาทำเป็นถ้ำไว้ใช่ไหม
จักสิมารยาทดีบ่มารยาทดีถอดฮอดเกิบยังว่า
อ๋อน้ำไหลแหมเหมือนแบบในถ้ำจริงๆเลย
เหตุการณ์จำลองที่เหมือนจริงมาก ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ดีมาก
ไปสุดไสอะ
ๆมันมีลงไปได้อีกใช่ไหม
ไปได้แต่เราไม่ไป
โอ้ที่ปู่กับย่าแกขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แม่นเพิ่นสิขึ้นมาหม้องนี้ล่ะ
สาธุ
สาธุ เดี๋ยว อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศข้างนอก ริมน้ำมูลเขาเอิ้นว่าลำน้ำโดมจั่งซี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปให้อาหารปลาปลาตรงนี้น่ะหลายแรง เป็นเขตอภัยทาน
บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าฝนเป็นใจแฮง ครึ้มอยู่เบิดมื้อ
มากับฟ้ากับฝนก็ต้องมีฟ้ากับฝนพี่น้อง
<laughs> พอดีเลยเนาะ
แม่น อันนี้ นี่ ตามกำลังศรัทธา เดี๋ยวเฮาให้แล้วเฮาจั่งสิหยอดเงินเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่หยอดเด้ จะหยอด
ขวดละ 10 บาท นี่จะเอาสองขวดนะครับ
ป๊าด พี่น้อง บรรยากาศแบบ อธิบายบ่ถูก
บรรยากาศดีมากๆ เลย เป็นบรรยากาศที่แบบว่าร่มรื่นเนาะ
แม่น โอ้
นี่เขาจั่งว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ให้อาหารปลานะครับทุกคน
ดู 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 ดู
ปลาตัวบักใหญ่
มันเยอะมาก อันนี้เขาเอิ้นปลาอีหยัง
ปลาบึกบ่ เขาเอิ้นปลาหยัง
ไม่รู้
จื่อบ่ได้คือกัน ปลาสวายบ่
บ่น่า บ่รู้อะว่าปลาอีหยัง
คือปลาบึก เขตอภัยทานนะครับ
สาธุเด้อ ลูกหลานได้มาให้อาหารสัตว์ ได้มาโปรดสัตว์ ขอให้ อย่าให้
ปลานี่เขาก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
อย่าให้ลูกหลานอึด ลูกหลานอยากเด้อ
เขาก็อยู่รอบๆ บริเวณนี้แหละ แม่น เพราะว่าเขาได้กินอาหารอยู่นี่ตลอดเนาะ
แม่น
เป็นเหมือนเป็นเขตอภัยทาน
อะไรนะ ไม่ใช่ มันเป็นปลาลำน้ำเลย แต่บางทีน่ะ เหมือนให้อาหารจุดนี้ เขาก็จะจำ
เขาก็จะจำ เขาจะไม่ไป
จุดนี้คือปลอดภัยที่สุด เขาก็ให้หาปลา
เขาก็บ่ไปไสเด้ พอถึงว่าเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็สิจำว่าหม่องนี้เคยได้อยู่ได้กินเนาะ
แล้วก็จุดนี้เขาบ่ คันเป็นเขตนั้นเขาก็สิเป็นหาปลาใส่ดางอยู่ มันก็สิมารบกวน แต่จุดนี้บ่มีหยังรบกวน เขาก็เลยอยู่นี่
ปลามันก็คือบ่ไปพุ้นเนาะ คันฮู้ว่าไปแล้วมัน
แม่น แม่น เขาก็สิรู้ของเขา
สิรู้ของเขาว่า ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ สิมันคือคนเฮานี่แหละ หม่องทำมาหากิน หม่องใดอยู่ดีเขาก็สิอยู่ หม่องใดอยู่บ่ดีเขาก็บ่อยู่
แม่น
ปลาเขาแฮ่งฉลาดกว่าเฮา
บ่ซั่นกินปลาสิฉลาดติ คันปลาบ่ฉลาด
ปลาว่ายน้ำได้ตลอด เฮาลองไปว่ายตลอดชีวิต ว่ายบ่ได้เด้ แต่ปลาขึ้นมาหาเฮาตลอดชีวิตก็บ่ได้
เห็นปลาแล้วคืออยากกินน้ำขนมแท้สู น้ำยาขนมจีนเด้ สิได้บุญหรือได้บาปเนาะ
ได้บุญนั่นล่ะ ก็เว้านัวหัวม่วน
เว้าต่าง
เออ เล่น คันว่าจะเอาไปกินก็บ่กล้ากินดอก ใหญ่ปานนี้เขาก็บ่กล้ากินดอก
ต้มเปื่อยๆ ใส่ข่าแก่ๆ อันนี้ก็เป็นฝั่งไทยคือกันเด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นฝั่ง อันนี้จะเป็นฝั่งพิบูลหรือเปล่า อันนั้นจะเป็นฝั่ง
ใช่ พิบูล
ตาลสุมบ่ ถ้าจำบ่ผิดเด้พี่น้อง ข้อมูลบ่เป๊ะ ข้อมูลบ่ได้เป๊ะปานใด เพราะว่าบ่ค่อยได้ศึกษามา
ไปหยอดทำบุญก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้น้ำก็สิแดงแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าฝนสะ ฝนทราย โอ้ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมากเลย หยอดแล้วติฟ้า
หยอดแล้ว
ฝากนำแหน่เด้อซั่น เอ้า อยู่นี่มีเหรียญหยังน้อ หยอดก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่หยอด
หยอดไปแล้ว 20 บาท เอามาสองขวด
หยอด 10 บาทดีกว่า เพราะว่าให้ขวดเดียว
เออ
สาธุ
ก็เป็นการ
ให้ลูกหลานได้เกิดเป็นนางฟ้า
นางฟ้า
นี่เด้ ออนไลน์ก็มีด้วย
อู้ คือเลิศ
พี่น้อง มีฮอดระบบอันสแกนแหม ทุกวันนี้ถ้าห้างร้านใดบ่มีตรงนี้คือพลาดช่องทางการรับเงินนะคะ
แม่น
บางคนก็บ่มีเงินสด บางคนก็มีแอป ทุกมื้อนี้เฮาก็ต้องร่วมสมัย
ใช้ระบบสแกนหรือว่าโอนเอานะคะ
พี่น้อง บัดนี้เฮาสิพาไปเยี่ยมชมจุดต่างๆ โอ้ย ใส่เข้ามาเยี่ยม <coughs> อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์หลักๆ เลยก็คือจะเป็นองค์ปู่องค์ย่า เพราะว่าวัดป่าปากโดมนี่ จุดเด่นเพิ่นก็คือองค์ปู่ธนมนต์ ย่าเกศปทุม คือสององค์นั้น นั่นนะ เป็นจั่งใด มีความรู้สึกประทับเอิกประทับปอดบ่
ประทับใจ
เออ ประทับใจบ่
สิประทับปอด
ใกล้ๆ กัน
ถ้าต้องย่างไปบางฝั่งสีมันก็
เดินได้ เดินได้
เออ ก็เดินไปดูก่อนนะคะ
จุดฝั่งนี้บรรยากาศตรงนี้ก็ดีนะท่านผู้ชม ตรงนี้บรรยากาศก็ดีเด้คุณผู้ชม
เนี่ยบรรยากาศแบบว่า โอ้ จากแพนกล้องไปฝั่งโน้นนะครับ จะเป็นแบบน้ำตกแล้วก็
ใช่
มาจากไหลลงมาสู่น้ำ
ตอนนี้กล้องก็ไปฝั่งหนึ่ง ไมค์ก็มาฝั่งหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
บรรยากาศดีมากๆ เลย
เป๊ะเวอร์มาก อันนี้ก็จะเป็นลำน้ำ หันขึ้นไปก็สิเป็นองค์ปู่กับย่าเด้อครับพี่น้อง แพนกล้องขึ้นไปให้พระเจ้าดูหน่อย มื้อนี้วันหยุดครับ ญาติโยมก็สิหลาย ลูกหลานปู่ก็สิได้มา
พี่บาส เจ้าดูตรงนั้น น้ำไหลตรงนั้นเหมือนมีอะไรเนาะ เห็นไหม ตรงน้ำที่เป็นตรงนั้น
เขาเจ้าอันผูกไว้บ่
เออ
อีหยัง
มันเป็นคลื่นเป็นหยังไปจังซี้นะ
ใช่ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ มีจุดกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีจุดทำบุญให้อาหารปลา
ทุกคนครับ ตอนนี้คือฝนริน
ใช่
ฝนรินพี่น้อง
เอา เฮาสิปิดนี่หรือขึ้นไปปิดพุ้น ปิดนี่บ่
ปิดนี่ก็ได้ครับ
โอเค พี่ฟ้าปิดเลยค่ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้พวกเฮาทีมงานพาเพลิน Official นะครับ พาพี่น้องมาศึกษาดูงาน หรือว่ามาร่วมพากันเฮ็ดบุญนะครับ แม่น พี่น้อง ในวัดหยังก็ครับ
ในวัดป่าปากโดม ในเทศกาลงานสิเข้าพรรษานี้
แม่นครับ จ้ะ มื้อนี้ได้พาพี่น้องมาเบิ่งหลายๆ สิ่งหลายอย่างที่พี่น้องบ่ทันได้เคยเห็น แล้วก็ผมเองก็บ่ทันได้เคยเห็นนะครับ
หรือบางคนอาจสิเห็นแล้ว
แม่น หรือบางคนอาจจะเห็นแล้ว แม่น แต่เชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่ได้เห็น
ครับ ผู้ใดพี่น้องท่านใดที่ยังบ่เคยมาก็ลองมาเบิ่ง ถ้าหากว่าเฮาได้เผยแพร่คลิปนี้ออกไปแล้ว
ครับ
แล้วถืกอกถืกใจ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้ช่องพาเพลิน Official กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดต่างๆ เขาให้กดหยังก็กดโลดพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ทีมงานขอ กล่าวคำว่าอำลาพาจากพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย